มาเลาะป่าหาผักเสียนหา ไอ ใบฟันสิงโตจ้ะแต่ว่ามันยังไม่มีเลย มันยังไม่งอก นี่ผักเสียนก็กำลังจะออกยอดจ้ะนี่ นี่ ผักเสียนกำลังจะออกยอด จริงๆมันเก็บได้แล้วนะเนาะนี่เนาะนี่ เก็บได้แล้ว แต่ว่าฉันจะไม่เก็บหรอกฉันจะไว้ให้มันยาวกว่านี้แล้วฉันค่อยมาเอา <laughs> เนาะ ไว้ให้ยาวกว่านี้ค่อยมาเอาเดี๋ยว เอาไว้ให้ดูดอกจ้ะเนาะ นี่จ้ะใบมันเป็นแบบนี้ มีขนนิดๆ มาก็ลุงให้ลุงมาเป็นเพื่อน ลุงมาเป็นเพื่อนมาเลาะหาผักแต่ว่า ไม่มีว่าจะมาดูตำลึงขนด้วยตำลึงขนมันเคยงอกเนาะตำลึงขนยังไม่รัดจ้ะ ตรงนี้ที่เป็นป่าคาโนลาที่เคยพามาดูปีที่แล้วเนาะ เชอรี่จ้ะกำลังออกดอก นี่ ต้นเชอรี่ เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูใหม่